ส่วนที่จังหวัดสระแก้วนะคะก็เตรียมนำร่องโครงการใช้แรงงานชาติพันธุ์กว่า สามหมื่น คนจากศูนย์พักพิงในภาคเหนือค่ะลงพื้นที่ภาคตะวันออกช่วยตัดอ้อยแล้วก็เก็บลำไยแทนแรงงานเขมรที่ขาดแคลนนะคะพร้อมกับเริ่มดำเนินการทันฤดูเก็บเกี่ยวในปีนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะเป็นประธานในการประชุมหารือการนำแรงงานชาติพันธุ์จากศูนย์พักพิงในพื้นที่ภาคเหนือกว่า สามหมื่น คนค่ะมาเสริมแรงงานด้านการเกษตรในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะในภาคการเก็บเกี่ยวอ้อยและลำไยซึ่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานจากประเทศกัมพูชาการประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยมีนายมนตรีคำพลนายกสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเป็นผู้เสนอแนวทางพร้อมกับนำตัวแทนแรงงานชาติพันธุ์จากเก้าศูนย์พักพิงในภาคเหนือเข้าร่วมดูงานในพื้นที่จริงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มโครงการตามมติคณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอาทิสำนักงานจัดหางานจังหวัดสระแก้วด่านตรวจคนเข้าเมืองอุตสาหกรรมจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดตัวแทนโรงงานน้ำตาลและตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่โดยที่ประชุมค่ะก็มีมติเห็นชอบให้เริ่มดำเนินโครงการได้ทันทีในช่วงฤดูกาลเปิดหีบอ้อยในปีนี้นะคะทางด้านนายเอวาประธานศูนย์พักพิงสวนผึ้งค่ะในฐานะตัวแทนแรงงานชาติพันธุ์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าแรงงานชาติพันธุ์มีความพร้อมเต็มที่ในการทำงานในไร่อ้อยและสวนลำไยโดยเฉพาะเมื่อได้รับความเชื่อมั่นจากเกษตรกรในพื้นที่อีกทั้งยังอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะทำให้สามารถสื่อสารได้ในระดับหนึ่งและมีล่ามคอยประสานในจุดต่างๆด้วย
ดีใจครับ เห็นว่าที่นี่งานมันเยอะ ก็เราไปดูที่วันแรกในที่ โซลามใหญ่ วันนี้ก็มาดูที่ ที่ไร่ไว้อะครับ ผมรู้สึกว่า ดีครับ จะได้ คนในสู่ออกมาทำงานมีอะไรได้ ก็ที่แคป พงเนี่ย น่าจะมีน่าจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะมีพันกว่าคนนะที่ นาบุรี อำเภอสวนผึ้ง แคมป์ถ้ำหินนะครับ
ขณะที่นายมนตรีคำพลนายกสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะคะก็ระบุว่า หากเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับแรงงาน ก็สามารถประสานมายังสมาพันธ์ได้โดยตรง ซึ่งได้มีการวางระบบการจัดหางานร่วมกับศูนย์พักพิงไว้อย่างครบถ้วนแล้ว เพื่อให้การเก็บเกี่ยวพืชผลสำคัญดำเนินไปด้วยอย่างราบรื่น ไม่มีสะดุดจากปัญหาขาดแคลนแรงงาน ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วค่ะ ก็ถือเป็นพื้นที่นำร่องสำคัญ ที่จะแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มแรงงานชาติพันธุ์ ในการสนับสนุนเศรษฐกิจและการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับอันนี้ผมฝากเลยว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องลำไยเรื่องอ้อยเนี่ย ถ้ามีปัญหาเนี่ยประสานงานมาที่สมาคมชาวไร่อ้อย เพราะเราได้ประสานงานกับฝั่งของชาติพันธุ์ทั้งหมดแล้ว แล้วได้มีการประชุมร่วมกัน ก็น่าจะประสบความสำเร็จ